ในเวลาของ Life Moment ตอนที่ 89 กันนะครับ วันนี้ชื่อตอนว่าเส้นบางๆของการแยกแยะครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าทุกวันนี้เราต้องตัดสินใจเร็วขึ้นทุกวันเนาะ เพราะทุกอย่างมันต้องการเวลาต้องการ speed ที่เร็วขึ้น ข้อมูลบางทีก็โหลดไม่ทันนะ และบางทีก็ไม่ได้ดูมันอย่างดีเพียงพอหรือลึกมากพอ มีหนำซ้ำนะครับ บางทีเนี่ยเชื่อหรือไม่ในตัวเรามันจะมีเส้นบางๆ หลายเส้นที่มันไม่ชัดเจนตีนัวผสมปนเปกันอยู่ จนทำให้การตัดสินใจไม่เฉียบคมจนส่งผลกระทบตามมา เดี๋ยววันนี้ครับ Life Idea ชวนมาดูกันสำหรับ 5 เส้นนี้ว่าเรามีความชัดเจนแค่ไหน เริ่มที่เส้นที่ 1 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของตัวเราหรือเรื่องของคนอื่น เส้นนี้สำคัญนะหลายทีเราไม่รู้ตัวนะครับว่าเราเล่นใหญ่เบอร์นี้จริงๆสุดท้ายแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย แต่เราไปเดือดเนื้อร้อนใจแทนคนอื่นไปคิดเผื่อคิดแทนเขาว่างั้นเถอะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของเราดูดีๆ เส้นที่ 2 อันนี้เป็นการควบคุมของเราหรือนอกเหนือการควบคุมของเรา เรื่องนี้พูดถึงเรื่องสิทธิ์และขอบเขตที่เราทำได้ หลายครั้งเราบ่นเราไม่พอใจ ซึ่งเรามีสิทธิ์นะครับที่จะไม่พอใจ แต่ต้องดูว่าไม่พอใจแล้วเราสามารถทำอะไรกับเรื่องนั้นได้บ้าง มีสิทธิ์ไหมในการทำเรื่องนั้น หรือจริงๆมันเป็นหน้าที่หรือขอบเขตของคนอื่น อย่านัวกันนะครับ ไม่งั้นปัญหามาแน่ เส้นที่ 3 คืออันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลหรือส่วนตัวเรา หรือมันเป็นข้อตกลงร่วมกันกันแน่ เส้นนี้ก็บางเฉียบแล้วก็นัวมากครับ เพราะบางทีตกลงไปแล้วให้อำนาจไปแล้วว่าคนนี้ต้องเคาะตัดสินใจนู่นนี่นั่นแอสไซไป ปรากฏกลับมาที่เราไม่พอใจ ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของเราไม่พอใจคนเดียว แล้วเราก็ไปเหมารวม แล้วก็กลายเป็นว่าลงไปขยี้หรือไปกระจายหรือทำให้มันยุ่งเหยิงเข้าไปอีก อันนี้สำคัญนะครับ ให้ดูว่ามันได้มาตรฐานตามข้อตกลงหรือยัง ถ้าได้ก็คือได้ อย่าเอาเรื่องส่วนตัวลงไปจัดการอีก ไม่งั้นมันจะยิ่งงง เส้นที่ 4 อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือข้อเท็จจริง คล้ายๆกันครับ แต่อันเนี้ยมันกลายเป็นว่าบางทีเราหลงเชื่อความรู้สึกจนคิดว่าเป็นความจริง มีหนำซ้ำแย่ไปกว่านั้นคือเรามักจะหาเหตุผลมา support ความรู้สึกของเรา อันนี้ก็ยิ่งเลอะเทอะเละเทะไปกันใหญ่เลย ถ้าเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ทุกคนต้องจับต้องเห็นได้ แล้วก็สามารถสังเกตเห็นได้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปธรรมมีหลักฐานชัดเจน อันนี้ถึงเรียกว่า fact นะครับ สุดท้ายเส้นที่ 5 ให้ดูว่าอันนี้เป็นคำวิจารณ์ หรือเป็นผลสะท้อนกลับ หรือที่เราเรียกว่า feedback มันมีเส้นบางๆนะครับที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าคำวิจารณ์มาจากการตีความส่วนบุคคลตามความรู้สึกและความเห็นของเขา แต่ feedback มันมาจากการเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง มีข้อเท็จจริง สามารถเห็นเป็นรูปธรรมได้ และ feedback ที่ดีต้องสามารถบอกได้ด้วยว่าจะแก้ยังไง ถ้าไม่รู้ว่ารูปธรรมจะแก้ยังไง ไม่ใช่ feedback นะครับ อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกของคุณที่คุณจะวิจารณ์เขา ฉะนั้น 5 เส้นนี้อยากทุกคนฝากดูดีๆ ก่อนการตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ